และวันนี้ปลาจะมาพูดถึง ห้า ขั้นตอนในการฟื้นฟูต้นทุเรียนที่โทรมให้กลับมาสวยและสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง ในภาพนะคะเป็นต้นทุเรียนที่โตแล้วแต่สภาพต้นของเขาเนี่ยใบเหลืองซีดๆนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีแมลงเพลี้ยและหนอน มักจะมารุมอยู่ต้นนี้ตลอดเลยละค่ะ เขาจะเป็นแค่ต้นต้นเดียวในโซนโซนนั้นค่ะ มีการดูแลทำเหมือนกันแต่เป็นเพราะอะไร เรื่องเรื่องนี้ต้องรู้ก่อนค่ะ อย่างแรกเราต้องตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของดิน เดินไปดูสภาพดินที่ใต้ต้นเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องมือใด ๆ เลยก็ได้ เปิดไปดูหน้าดินเลย แล้วต้องดูอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งก็คือสีของดิน สองก็คือความหนาแน่นความร่วนของหน้าดิน และข้อที่สามก็คือปริมาณอินทรีย์วัตถุที่มีการย่อยสลายแล้วไม่รวมกับใบไม้นะคะ แต่หมายถึงฮิวมัสซึ่งเป็นซากพืชซากสัตว์ที่โดนย่อยสลายไปแล้วนั่นเอง ในทั้งสามข้อถ้าเกิดว่าสีของดินอ่อน ดินแข็งดินไม่ร่วน หรือว่าอินทรีย์วัตถุน้อย นั่นแสดงว่าดินไม่ดีค่ะ ยังไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของค่า พี เอช แค่ดูสามข้อนี้ก็รักษาได้ตรงจุดค่ะ เมื่อเราเจอต้นเหตุนั่นก็คือดินไม่สมบูรณ์ มาดูวิธีแก้กันค่ะ ข้อที่หนึ่งงดปุ๋ยเคมีสารบำรุงทั้งทางใบและทางดิน ในต้นนั้นๆก็งดไปเลยค่ะทั้งปี ส่วนเรื่องโรคและแมลงล่ะ ก็ยังสามารถทำได้ปกติค่ะ งดแค่เรื่องการบำรุงปุ๋ยน้ำสารกระตุ้นต่างๆ เพราะเมื่อต้นป่วยต้นโทรมถ้าเกิดว่าเรายังใส่สารพวกนี้ให้เขา แทนที่ต้นจะได้รับผลประโยชน์แต่กลับทำให้ต้นฟื้นยากยิ่งกว่าเดิม แถมเป็นตัวล่อเพลี้ยแมลงและเป็นตัวบ่มเพาะเชื้อโรคได้ดียิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ ข้อที่สองก็คือดูแลเรื่องของโรคและแมลงให้ถี่ขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่มีการเกิดยอดอ่อนแตกใบอ่อน ทั้งแปลงหรือว่าบริเวณนั้นที่เราฉีดพ่นไปแล้ว หากมีการระบาดของเพลี้ยแมลงก็ให้เพิ่มรอบฉีดไปอีก จนกว่าเพลี้ยหรือว่าแมลงเนี่ยจะหยุดระบาด และอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยไม่ให้เป็นภาระมากเกินไป และประหยัดต้นทุนนั่นก็คือ ต้นไหนที่เป็นโรคหรือว่าโทรมก็งดใช้สารเคมีกับต้นนั้นไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้สารชีวภาพทดแทน เมื่อต้นหยุดโทรมแล้วก็กลับมาใช้สารเคมีได้ตามปกติ และข้อที่สามก็คือตัดแต่งกิ่งบริเวณต้นนั้นให้บ่อยๆ อย่าปล่อยให้กิ่งก้านและใบดกเกินไป จะเป็นการช่วยลดการใช้พลังงานของต้น เพื่อไม่ให้ส่งไปที่ใบมากเกินไป ถ้าเกิดว่าต้นเขาดกมาก จะทำให้การฟื้นฟูต้นเนี่ยช้าลงกว่าเดิม ข้อที่สี่ในเรื่องของดินหากไม่อยากเสียเวลาในการตรวจสภาพดิน ปลามีทางเลือกนั่นก็คือให้ใช้ปุ๋ยหมัก จากที่เคยใช้ปกติ สิบถึงยี่สิบ กิโลต่อต้น ก็เพิ่มปริมาณขึ้นเป็นสองเท่าตัว และควรใช้น้ำหมักรดดินใต้โคนเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักเปลือกมังคุด ไตรโคเดอร์มา และข้อที่ห้าก็คือการไว้ลูกการเร่งให้เกิดผลผลิต หากต้นที่เป็นโรคหรือว่าโทรมก็ไม่ควรไว้ควรที่จะสอยทิ้ง หากเราเหลือไว้พอผลเขาเจริญได้ระดับหนึ่งเขาก็จะสลัดลูกทิ้งเพื่อรักษาชีวิตต้นเอาไว้ ดังนั้นก็ไม่ควรไว้ดีกว่า จะได้ไม่เปลืองและไม่เสียเวลา ห้าข้อนี้เป็นการแชร์ข้อมูลที่เคยทดลองทำมา ขอให้พิจารณาและนำไปปรับใช้กับสูตรและวิธีการของตัวเอง หวังว่าข้อมูลที่นำมาเล่านำมาแชร์จะเป็นประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่านฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจ SurrisshaLife เพื่อรับฟังข้อมูลข่าวสารดี ๆ ในครั้งถัดไป ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุก ๆ ด้านนะคะ